สวัสดีครับสวัสดีครับนุรถไถมือสองครับวันนี้มีรถมาให้ชมหนึ่งคันนะครับเป็น เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ นะครับคันนี้เป็นเพลาเดียว ใบมีดหน้านะครับมาพร้อมกับใบมีดหน้าไคเฮงหลีเกียร์เป็นเกียร์สิบสองแล้วนะครับเครื่องยนต์เป็น เครื่องยนต์ ห้าจุดศูนย์ แล้วนะครับ เป็นเทอร์โบติดรถนะครับ ผมอัปเกรดโข่งหลังให้เป็นโข่งซิ่งนะครับพร้อมใช้งานเลยเครื่องฟิตใหม่ และรับประกันเครื่องยนต์ให้นะครับเพราะว่าเราฟิตใหม่ไปนะครับตัวไหนไม่ดีเราจัดการให้นะครับ ฝากด้วยนะครับก่อนอื่นฝากร้านครับนุรถไถมือสองครับร้านตั้งอยู่ตำบลลำนารายณ์อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับ เรารับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถไถนะครับ มาพาชมคันนี้ก่อนเลยนะครับคันนี้เป็นเจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์นะครับออกเก่านอกมานะครับคันนี้ออกด่านช้างนวกิจมา สี ผมเก็บด้านบนนี้นะครับมีเก็บกระจังหน้า เก็บด้านนี้ไปนะครับ สีเดิมไม่สวยนะครับเลยเก็บไปให้ ใบมีดหน้าก็ยังสภาพดีนะครับใบมีดหน้าเป็นของไคเฮงหลี จัดการให้แล้ว ยางเดิมทีนะครับเป็นยางดอกบั้งด้านหน้านะครับถ้าใครที่ติดตามดู ผมจัดการเปลี่ยนยางเป็นยางสามร่องให้หายางมาใส่ให้มันดูดีนะครับ อ่ะไล่ต่อมาเลยพวกใบมีดพวกอะไรเนี่ยสีเดิมหมดเลยนะครับสีเดิมหมดเลย เครื่องมีการ อ่าฟิตใหม่นะครับฟิตใหม่จัดการให้นะครับรับประกันเครื่องยนต์ให้นะครับไม่ต้องกลัว กองก็ต่อเป็นสแตนเลสเปลี่ยนข้างบนใหม่มานะครับ ไล่มาเรื่อยๆฟืนไฟแล้วก็ไล่เช็คไล่ทำไปแล้วนะครับคันนี้เป็นเกียร์สิบสองนะฮะ นี่ ตัวนี้สภาพยังดีผมก็เลยไม่ได้ทำไปนะครับอยากให้เห็นเดิมๆนะ หลังคาคันนี้เป็นหลังคาไฟเบอร์ ล้อหน้าขอบสิบแปดล้อหลังขอบสามสิบสี่นะครับยาง เดิมๆมานะครับเป็นโอตานิ เอฟ สามสาม สิบแปดจุดสี่ สามสิบ ฟืนไฟตัวนี้เช็คไปให้เปลี่ยนไปให้แล้วนะครับไฟบังโคลนทั้งสี่ตัว ด้านหลังจะมีกระบอกช่วยยกมานะครับหนึ่ง หนึ่งตัวนะครับกระบอกช่วยยก แขนเป็นแขนสี่สิบดามมาแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่เห็นไหมครับคันนี้เป็นเบรกน้ำมันนะเบรกนิ่มๆโอเค ใครที่หาเจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์อยู่นะครับเอ้ยเจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ครับเจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ พูดรุ่นถูกแล้ว อ่ะนะครับเดี๋ยวเปิดฝาโปร่งโชว์หน่อย นี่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 รถนี่ดู ดูเบรกดูเบรกเห็นไหม ออกเก่านอกมาเลยนะครับดูเบรกดูคลัตช์ นี่นี่ เดี๋ยวเปิดให้ดูสักหน่อย เอ้ย นี่นะเป็นโบเดิมนะโบเดิมอัพโข่งซิ่งไปให้เดินเป็นท่อเลสนะครับตีกลวยไปให้แล้วเรียบร้อย ไดเดิมร้อยแอม ห้องเครื่องสวยๆสะอาดสะอาดแบบนี้เลยนะครับ อ่ะปิดเลยเดี๋ยวลอง สตาร์ทรถดู เดี๋ยวพี่เท่ขึ้นสตาร์ทดู คันนี้เขา อัพ อ่าเป็นคอช้างนะครับ หมดปัญหาเรื่องคอม้าหักอัพเป็นคอช้างแล้วเรียบร้อย ใบมีดไข่เฮงหลีมีเขี้ยวด้านบนมาให้ เสียงหวานๆครับ ไงเป็นไง เครื่องเกียร์ท้ายดีนะครับ ใครที่หาใช้งานอยู่นะครับ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวรถใบดัน นะครับใบมีดขึ้นลงดีปกตินะครับ ไปลองขับดูหน่อย ลองขับดูหน่อย อ่ะเดี๋ยวลองดูครับเป็นเกียร์สิบสองนะคันนี้ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยโรเตอร์ใต้คานแล้วนะครับเรียบร้อย เครื่องอัพไปใหม่นะครับ เสียงกระเส่ากระเส่าอย่างนี้เลย อ๋อมีรถมานะครับมีรถมาสักครู่ เสียงโบหวานๆงี้นะครับเกียร์ท้ายนิ่มเงียบไม่หอนไม่ดังนะครับผม ท่านใดที่สนใจลองเข้ามาดูนะครับ ร้านตั้งอยู่ตำบลลำนาลายอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีฮะ พิกัดหาง่ายๆครับเยื้องเยื้องโรงเรียนชัยบาดาลวิทยานะครับหาง่าย เดี๋ยวถอยเข้าจอดที่ใหม่เลยวันนี้ ถอยเข้าจอดเลย อ่าเดี๋ยวพาไปดูนะครับที่จอดเราอยู่ตรงนี้ จริงๆรอรถบดอยู่ครับรถบดจะมาวันพุธ เดี๋ยวจอดก่อนเดี๋ยวรถบดมาค่อยขยับ พื้นที่ดินยังหลวมๆอยู่ยังค่อนข้างเละอยู่ หาง่ายครับเยื้องๆปั๊มปตทแล้วก็โรงเรียนชัยบาดาลวิทยานะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวจอดหน้าร้านฝั่งนี้เลย จอดตรงนี้เลยเนาะ จอดตรงนี้แหละ จะได้ออกง่ายๆนะฮะ ถอยไปหน่อยนึง อีกหน่อยนึง อีกหน่อยเดียว อ่ะโอเคนะครับ ใครที่หานะครับ เข้ามาดูได้ นุรถไถมือสองครับ ศูนย์แปดสอง สองสามแปด แปดสี่สี่สามฮะ